อ่าสวัสดีครับ ผมจะมารีวิวกล่อง Dino Box นะครับ Pro เอ ไอ คุ้มมากนะครับกล่องนี้ครับ อันนี้ใส่กับรถ บรรทุกนะครับ Isuzu Deca สามร้อยหกสิบ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้เป็นโหมด เอ ไอ นะครับ อันนี้ผมตั้งเดินหอบไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้โหมด เอ ไอ นะครับ ก็คือว่าเขาจะประมวลผลนะครับ ควบคุม แล้วก็ปรับ การขับขี่เองโดยอัตโนมัตินะครับ โหมด เอ ไอ นะครับ อ่า ต่อไปไปที่โหมดคันเร่งเลยครับ กดต่อไปไปที่ F นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวมาเรามาดูนะครับ ผมจะเร่งไว้ อ่า สักสักประมาณขนาดนี้นะครับ เอาเอาน้อยหน่อยดีกว่า อ่า ประมาณนี้ครับ หนึ่งนะครับ อ่า สอง สาม สี่ ไม่ได้กดคันเร่งนะครับ กดไปแค่หน่อยเดียวครับ กดเสมอนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ครับ ฟังครับ อ่าคันเร่งไวๆนะครับคันเร่งไวๆ อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้โหมด ปิดควันนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ อ่า ผมลองปรับไปที่สักประมาณห้าครับ อ่า นี่ครับ คันเร่งมันก็จะหน่วงครับ มันก็ค่อยๆขึ้นนะครับ นี่ครับ เหยียบจมแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ เหยียบจมแล้วนะครับ อ่า ต่อไปครับเป็นโหมดเดินหอบนะครับ โหมดเดินหอบนะครับ กดไปที่ H นะครับ อ่า แล้วกดปุ่มซ้ายนะครับ กดปุ่มซ้ายค้างไว้นะครับ จนกว่าจะมีตัวเลขกระพริบนะครับ อ่า อย่างเงี้ยครับ อันนี้ปรับได้เก้าเสียงนะครับ อ่า โหมดหนึ่งนะ อ่า ดู มันจะหอบน้อยๆนะครับ ยิ่งปรับเยอะยิ่งหอบครับ ยิ่งเหนื่อยครับ โหมดสามนะครับ โหมดสี่นะครับ อ่า ดูดูเล้าๆนะครับ หอบโรตารี่เลยครับ นี่ครับ เป็นไงครับ อ่า ได้ยินไหมครับ หอบโรตารี่เลยนะครับ อ่า ดูหกครับ โอ้โห ยิ่งหอบเข้าไปใหญ่ เจ็ด แปด โอ้โห เล้าครับ เล้า เล้ามาก เก้าครับ นี่ครับ โอ้ย ดูรอบ ดูรอบ อ่า โอเคครับ อ่า ต่อไป โหมด ล็อกรอบนะครับ อยู่นะครับโหมดล็อกรอบอ่าเรากดคันเร่งไปก่อนนะครับ อ่าเราจะให้มันล็อกที่เท่าไหร่เราก็กดไว้นะครับ อ่าเราจะให้มันล็อกที่เท่าไหร่เราก็กดนะครับ กดฝั่งขวานะครับทีหนึ่งครับปั๊บ นี่ครับพอมันกระพริบปุ๊บมันก็จะล็อกให้เรานะครับนี่ครับขาไม่ได้แตะคันเร่งนะครับ ไม่ได้แตะนะครับนี่ครับเห็นไหมครับล็อกไว้ให้ครับ อ่าแบบขับทางไกลเมื่อยครับเราล็อกไว้ครับ มันก็จะ คันเร่งมันก็จะเร่งให้เรานะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดมีข้างหน้าข้างหน้าเอามีรถอ่ะอ่ะถ้าเกิดข้างหน้ามีรถนะครับอ่าเราก็แตะแตะคันเร่งทีนึงครับปุ๊บมันก็จะอันนี้ให้เองเลยครับ อัตโนมัตินะครับ อ่าต่อไปนะครับ ถึงไหนแล้วอ่าเหมาะ โหมดล็อกคันเร่งครับกันขโมยนะครับล็อกกันขโมยนะครับเนี่ยกดไปที่ L นะครับ กดฝั่งขวาสองทีครับหนึ่งสอง นี่ครับมันจะกระพริบนะครับ อ่า ทำไมมันถึง อ่าเขาเรียกว่าโหมดล็อกการขโมยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับนี่ผมเหยียบคันเร่งครับเป็นไงครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเหยียบคันเร่งครับรอบไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ วิธีออกจากโหมดง่ายๆนะครับ โหมดง่ายๆนะครับแบบว่าอันนี้คือมันดีอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดเด็กขึ้นมาในรถนะครับอันตรายเขาเหยียบคันลงคันเร่งนะครับ รถออโต้นะครับสำหรับรถรถออโต้นะครับอ่าแล้วก็กด ฝั่งหน้าสองทีปุ๊บปุ๊บอ่า พอมันขึ้น F ปุ๊บเราก็เล่นได้ปกตินะครับ อ่าแล้วสุดท้ายนะครับ กดไปที่ E นะครับเป็น Eco นะครับ โหมดนี้จะประหยัดน้ำมันนะครับ จะช่วยประหยัดน้ำมันนะครับแล้วกันลื่นนะครับอ่าลองไปเล่นดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับสามหกนะครับ รีวิวให้เห็นตรงๆเลยครับสามหกศูนย์นะครับโอเคครับขอบคุณครับ